ไปเบิ่งไข่กันครับผมเก็บมาแล้วเก้าฟองวันนี้ ตอนนี้ก็ ใกล้เคียงกันครับผมแทบจะว่า แทบจะว่าซ้ำกันแหละครับผม เกรดก็เกือบเกือบจะได้เบอร์ศูนย์นะครับผมเนาะเบอร์หนึ่งได้อยู่ เบอร์หนึ่งยังไม่ถึงเบอร์ศูนย์ครับผมนี่แหละได้เก้าฟองแล้ววันนี้ ก็ดีดีครับผมดีดีไก่สาวอารมณ์ดี อันนี้คืออาหารเอ่ออาหาร หมายถึงว่าอาหารเสริมนอกจากอาหารเม็ดของเพิ่นที่เอ่อ มีให้กินอยู่แล้วเนาะครับเนาะอันนี้คือมี ห้ำอ่อน หญ้าหวาน ผักบุ้งแหนแดงอหย่างนี้ครับผมมันก็กินกินหลายขึ้นอยู่ กินหลายขึ้นแล้วก็อาจจะมี จิกกันนิดๆหน่อยๆตามภาษานั่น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  เบิ่ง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 บัด <laughs> โอ้ย ดื้อก็โม่บอกเพิ่นนี่ ดื้อก็โม่นี่ล่ะนี่นะผู้นี้ เอาเอาบัดนี้เอาเอา เอา เอา นี่แหละครับความสะอาดก็ต้องมีคือกันก็ต้องเบิ่งตลอดถ้ามีห้องมีให้ก็ต้องระวังคือกันครับผม ยังบัดนี้ย่านเสียเปรียบ โอ้ย ขี่ใส่กันซะเด้อล่ะนี่ <laughs> โอ้ ห้าบาทสิบบาทก็เอา ไปไปไปลูกลงบัดว้าว ยังบัดนี่อ้าว โมเมนต์มองบินขึ้นมาเด้นี่ ไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้วไปบัดนี้ไป ไปพอพอพอ <laughs> โอ้ ไปไปไปลูกลงไปบัดนี้ไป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  ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ว้าย